สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูตัวหรีดกันนะคะ เป็นดอกไม้แห้งนะคะ ดอกไม้แห้งดอกไม้จริงนะคะ จะมีสีสันมากมายเลย อันนี้เป็นมงกุฎนะคะ มีทั้งมงกุฎมีทั้งหรีดนะคะ เก็บไว้ได้นาน ตกแต่งช่วงคริสต์มาสปีใหม่ หรือไม่ก็ตกแต่งตามร้านกาแฟกาแฟอะไรแบบนี้ค่ะ ร้านขนม ขนมนมเนยอะไรพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลย ก็จะมีไซส์ต่างๆ จะมีขนาดต่างๆ สีสันต่างๆ บางคนก็ชอบแบบธรรมชาติ บางคนก็ชอบแบบเอ่อสีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง สีน่ารักน่ารัก อันนี้สีน่ารัก อ่ะ แล้วแต่ว่า เอ่อ จะออกแบบขึ้นมาเป็นแบบตัวหนังสือก็ได้ แบบวงกลมก็ได้ วงรีก็ได้นะคะ ตัวหรีดบางคนช่วง อ่า ใกล้จะถึงคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ งานแต่งงานอะไรพวกนี้ค่ะ จะใช้ได้เป็น prop นะคะ เป็น prop งานแต่งหรือว่าเป็นมงกุฎถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ว่าจะไปใช้งาน เก็บได้นานมาก